せーの、1、2、3、はい。ほい。よー。はっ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 はやはっはっはっは。さあさあさあ、これよりご覧いただきますのは若者たちの栄光青春。時代は常に西にこ聞いてっておろにゃ。
หมดปัญหาการโดนโกงและการโดนเกรียน ID เพียงแค่เข้ามากลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิต แห่งกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand กลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า 100,000 คน รับกลาง 24 ชั่วโมง และมี ID ดองเพชรราคาถูกจำหน่าย ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้นครับ ลืมบอกไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้เราอยู่กับโบอาวิ่งฟ้าสแตมปีดนั่นเองนะก็ไม่ได้ทำตั้งนานนะครับผมคลิปนี้ยังไงก็ฝากเข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆนะจ๊ะในโคตรสวยโคตรเท่เลยนะครับผมชอบโมเดลประมาณเลยนะซึ่งแน่นอนพอเป็นสีฟ้าเนี่ยนะครับผมนะมันก็สามารถที่จะรับมือสายสีแดงใน meta นี้ได้เกือบทุกตัวเลยนะครับผมแม้กระทั่งโซโลมันสามารถฆ่าโซโลได้นะถ้าเราทำให้เขาติด skill นะครับผมหรือติด แข็งนะครับผมติดหินผมเรียกแม่งเรียกผิดนะผมเหรียญก็คือเป็นโดฟาวิ่งรอวิ่งแล้วก็ลูซี่นะครับผมลูซี่ <laughs> ลูซี่ทุยนะครับผมนะ skill 2 skill ของเขาเน้นฐานะหมดเลยนะครับผมแต่แน่นอนครับพอเขาไปใส่วิ่งก็จะมี skill วิ่งนะครับผมที่สามารถไปธงกลางได้อย่างไวแต่ไม่เท่าคิงนะครับผมนะแล้วก็ตัวละครนี้สำหรับส่วนตัวผมนะถ้าเขามีคิงอยู่แล้วผมจะไม่ค่อยอยากไปธงกลางเท่าไหร่เพราะเราไปไม่ทันแล้วก็มีโอกาสโดน เขากระทืบนะครับผมดังนั้นก็อาจจะเลี่ยงในการไปธงกลางบางด่านนะครับผมหรือถ้ามีคิงเนี่ยอาจจะตัดสินใจอีกทีหนึ่งเพราะว่าเวลาเจอคิงนะผมเขาจะมีตัวมา cover นั่นเองนะแต่ถ้าเกิดคิงมาตัวเดียวเนี่ยผมบอกเลยผมไปนะครับผมแล้วก็สามารถแช่ฐานะในธงเขาได้นะครับผมคิงก็จะกลายเป็นหินไปเลยนะครับผมนะ ตัวนี้เดี๋ยวผมเล่นให้ดูว่าควรจะเล่นสไตล์ไหนผมบอกเลยต้องเล่นเน้นป่วนถ้าคุณเป็นคนมี skill play เน้นป่วนเลยครับเน้นยึดธงแล้วก็สามารถที่จะทำให้ศัตรูติดหินได้นะครับผมเดี๋ยวเล่นให้ดูแล้วจะเข้าใจนะครับผมไปดูค่าปาร์ตี้กันนะสำหรับปาร์ตี้นะครับผมมากับน้องแฟนจ๋านะครับผมนะเล่นคู่สาวที่น่ารักที่สุดในเกมนะครับผมนะนะครับผมก็เอาจัดไปทั้งหมด5 แท็กนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กันเยอะๆนะจ๊ะไปชมกันเลยครับสำหรับ gameplay ของโบอาสแตมปิดครับผม ใครที่กำลังมองหา ID ดองไปเปิดกาชาผมมีเว็บมาแนะนำนั่นก็คือ Zombie Rush นั่นเองนะครับผมเป็นเว็บสุ่มกาชาราคาเริ่มต้นเพียงแค่10 บาทซึ่งคุณสามารถลุ้นรับ ID ดอง 5,000 เพชรในราคาถูกสุดๆรวมไปถึงตัวละครระดับ Extreme ใน ID ด้วยโอ้โหคุ้มขนาดนี้นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยนะจ๊ะ เอาละครับผมคลิปนี้ก็หวังว่าคุณจะได้ประโยชน์มามากเลยนะครับผมสำหรับวาวิ่งสำหรับใครที่เล่นตัวนี้อยู่นะครับแนวทางเป็นยังไงนั้นผมจะเน้น skill หนึ่งในการวิ่งนะครับผมแล้วก็ใช้ในการวิ่งโจมตีแล้วก็วิ่งหนีส่วนใหญ่ผมจะเน้นวิ่งหนีนะนี่ไงกดผิดนะครับผมไอ้บ้ากดผิดแล้วเสีย skill ไปเลยนะจ๊ะโอเคไม่เป็นไรครับผมเรา cooldown เร็วนะ skill วิ่งนะครับผมจะยิ่งดึงธงนะยิ่งดียิงยัดหน้าไปไม่โดนเลยไม่โดนใครเลย <laughs> โอเคลูฟี่เป็นตัวปัญหานะครับผมเราขอเลี่ยงปะทะธงกลางก่อนนะครับให้เพื่อนเขายึดไปนะ โอเคต้องระวังแชงด้วยนะครับด่านนี้มีแชงด้วยพยายามจะไม่ประทะนะครับผมโอเคมาแล้วหวัดดีจ้าไลน์แมนมาแล้วจ้าวิ่งมาส่งของหลบออกมาบรัง <laughs> เฮ้ยหลบหลบหลบอุ้ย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 เล่นของใหญ่เล่นของใหญ่แค่มาส่งของเองใจเย็น โอเคหลบออกมานะครับผมแล้วก็ยัดธนูไปเลยนี่ไงโอ้โหธนูแห่งความรัก ไอ้เตะโอ้โหเอ้ย <laughs> ลูฟี่มันเป็นยึดธงมันไม่สนเพื่อนเลยเว้ยโคตรดีเลยว่ะโคตรชอบเลยว่ะคนแบบนี้นะครับใช้ skill นี้หนีออกมานะครับผมไรแมนมาแล้วจ้าบรัง <laughs> มาส่งของแต่รุนแรงไปหน่อย <laughs> คือเบรก ABS ไม่ทันนะครับผมนะโอเคถอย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  โอเคแชงแชง แชงเหรอเมื่อกี้แชงกระดองก็ยัดไปเลยนะโอ้โหโดนธนูปักอกตายเลยนะครับผมแชงไม่น่าเลยโอ้เมื่อกี้แรงมากนะ คือแบบติดบูทด้วยนะครับผมขุมมันแรงจริงนะครับผมโอเคระวังของมาส่งนะคะ <laughs> โดนไปเลยนะจ๊ะ LINE Man LINE girl เรียก LINE girl เปล่าวะ โอเค LINE Man มันก็คือผู้ชายเปล่าวะอันนี้ LINE girl LINE เรียกว่า LINE girl นะครับผมจะพูดซ้ำทำเพื่อโอเคมาแล้วโอเคไคโดเข้านะครับผมถ้าไคโดเข้าน่าจะไหวอยู่นะครับผมเดี๋ยวให้เขา buff เกรดนิดนึงอ่ะ ไม่เข็ดเว้ยไอ้พวกนี้มันไม่เข็ดของมาส่งค่ะ นี่ไงโอ้โหแข็งแข็งโป๊กโอเคเนี่ยเตะแม่งเลยนะครับผมติดฐานะไปเอ้ยไม่ต้อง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 แชง แชงแม่งหวังดีนะครับผมไอ้เพื่อนหวังดีเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะครับผมเพราะบางทีเดี๋ยวแม่ง knockback ขึ้นมาแม่งหลุดซวยเลยทีนี้ <laughs> เสียธง โอเคครับเล่นแถว2นะจังหวะนี้เดี๋ยวรอนิดนึงฮะอย่ามาโตะอย่ามาโตะโอเคอ้าวโดนหรือเปล่านี่ไงธนูแห่งความรักแล้วไลน์แมนอีกหนึ่งครั้งนะครับผมยัดไปน้องของมาส่งเข้าใจปะโอ้แชงแชงแชงหลุดแชงหลุดเห็นไหมคือถ้าหลุดเนี่ยจบแล้วหูโดนไป20,000 <laughs> เครียดเครียดหลบก่อนหลบก่อนใจเย็นหลบก่อนโอ้โหโดนอีก17,000โอ้ดีนะกันตายเด้งมามันกันตายไม่เด้งวะมันถึกจังวะ เฮ้ยมันถึกเกินนะครับผมเมื่อกี้ อ๋อมันเด้งเลือดมันเด้งเลือดมันเด้งเลือดมาเมื่อกี้โอ้โหตกใจโอเคมีใครอีกไหมน่าจะชนะไปนะครับผมนี่เล่นประมาณนี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าเน้นปวดนะ skill หนึ่งแม่งปวดจริง เอาวิ่งมาเก็บของได้นะมันเป็น skill เคลื่อนที่ครับสามารถเล่นได้แล้วก็ทำ damage ได้นะครับโอเคไปพบแมตช์ที่2กันเลยนะจ๊ะ โอเคครับผมอยู่ในด่านที่เริ่มรักครับผมอยู่กับโบอาวิ่งสุดเซ็กซี่ของผมนั่นเองนะจ๊ะโอ้โหโบอาขามาแล้วค่ะ โอ้โหมาเพียบเลยนะจ๊ะหนุ่มๆถอยมาก่อนเฮ้ยใจเย็นใจเย็นไม่ไหวนะคะไม่พร้อมหนุ่มเยอะเกินไปโอ้โหแบงค์มาเยอะจัดโอเคขึ้นไปหน่อยดิเพื่อนทำไมเพื่อนเดินช้าจังวะ ไม่ชอบเลยเนี่ยนี่ครับผมเป็นยาซบนั่นเองนะเดี๋ยวดูใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวรอมัน skill ก่อนรอมัน skill ก่อนอ้าวเฮ้ยโดนอะไรอ่ะทำไมกระเด็นออกมา <laughs> โอเคไม่ไงจึงติดแข็งไปเลยแล้วก็ยิงโอ้โห damage อะไรกันนี่นี่มัน damage อะไรกันนี่โอ้โหเอาไคโดมาโดนด้วยเหรอ <laughs> ไคโดมาโดนด้วยเขาทักคนหาเลย damage อะไรกันนี่นี่ไงปวดปะจ๊ะโอเคถอยมาก่อนนะจ๊ะนี่เราวิ่งเร็วนะครับผมวิ่งเร็ววิ่งเร็วดืดๆออกมา ใครมานะผมเป็นลูฟี่ว่ะอันตรายอันตรายโอ้โหมาถึงก็ต่อยเลย skill โกงไว้ว่าโอเคระวังนิดนึงระวังนิดนึงมันแห่นะครับผมยิงยัดไป โดนปะวะติดแข็งอยู่นะเมื่อกี้บึ้งไม่โดนใครเลยแม่งเอ้ยโอเคครับผมเหมือนผมเป็นวิ่ง support ไงก็ไม่รู้ว่าแมตช์นี้เล่นแปลกๆนะครับผมโอเคระวังลูฟี่ระวังลูฟี่เตะธรรมดาไปโอ้โหเจอเลยนะครับผมหลบออกมาใจเย็นโอ้แต่มันเอาไม่ได้ว่ะตรงนี้มันชุลมุนนะครับผมพยายามจะหาทางไปทงบ้านโอ้ โซโล มันยืนเยอะหลายตัวว่ะเดี๋ยวถอยกัน ไม่ได้ว่ะเล่นยากเกินไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมรอจังหวะนิดนึงรอจังหวะนิดนึงงั้นผมไปธงบ้านเลย เก็บเนื้อได้ด้วยนะครับผมโอเคอันแน่อันแน่เล่นเล่นแปลกๆงั้นก็ยิงแม่งก่อนเอาโดนเฉย <laughs> เฮ้ยท่าสวยป่ะเอาไปเต็ม10กรรมการให้เต็ม10นะครับผม <laughs> โอลิมปิกแม่งกระโดดลงมามันโดนพอดีนะครับผมเมื่อกี้ผมมีฮาคิสังเกตนะโอเคโอ้โหธงหายบ้านเลยนะครับผมมันไม่รอดนะคือ ผมก็อยากดึงธงนะแต่ว่าจังหวะมันไม่ได้นะครับผมคุณดูดิคุณดูดิโอเคผมจะได้ดึงแล้วผมได้ดึงแล้วหลบออกมาโซโลหลังกันก็ยิงไปเลยจ้าธนู โอเคระวังนิดนึงเตะเตะเดี๋ยวผมเอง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  นั่นแหละดึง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 ไม่ได้นะครับผมเป็นลูฟี่นะ คือตอนนี้ผมพยายามจะป่วนธงให้มากที่สุดนะครับผมแต่ว่ามันไม่สามารถดึงธงได้เลยเพราะว่าศัตรูมันเยอะนะ <laughs> มันมีโอ้โหมันวิ่งเยอะนะครับผมแล้วมีลูฟี่ด้วยนะเราแพ้ทางนะครับผมหลบทมินออกมาสวัสดีจ้าแล้วก็ยิงแม่งเลยโอเคโอ้โหโดนตัดเลือดนะครับผมนี่ไงยิงไปนะครับผมแล้วก็ทำ combo ไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ตายไหมโอ้โหโดนแห่นะครับผมเพราะว่าเขาย่น skill มาโอเคผมจะหนีก็นะผมจะหนีก็ วิ่งจุกจุกสายจุกเว้ยสายจุกหนีออกมาโอ้โหโคตรตึงอ่ะสายจุกแต่ธงไม่ได้ว่ะน่าจะลำบากครับ ยิงเลยนี่ไงเตะไปเลยนะครับผมโอเคไม่เดี๋ยวผมจะเอาธงผมจะเอาธงมันไม่ได้นะครับผมไม่งั้นมันไม่ได้ธงอ่ะเราแพ้แน่ๆเลยหลบออกมาก่อนโอ้โหไม่ได้นะครับผมตอนนี้เพื่อนเราไม่สามารถยึดธงได้นะ เสียดายจังโอ้โหเราวิ่งทั้งเกมวิ่งทั้งเกมเลยแพ้ไปนะครับผมสำหรับแมตช์นี้ไม่เป็นไรครับผมไปพบแมตช์สุดท้ายกันแล้วกันครับไปไว้แก้มือแมตช์หน้าครับ โอเคครับตอนสุดท้ายนะครับผมฝาก subscribe กันด้วยนะครับผมฝากเรามีตัวโยนตัวหนึ่งอะนะแม่งเซ็งจริงๆนะครับผมมาทำบูธไงมาจะทำบูธตันนะครับผมโอ้โหพลวงจัดโอเคเราวิ่งไปเลยไปตรงนี้เลยนะครับเพราะมีเพื่อนตามมาฟุ้งโอ้โห โดนโอ้แชงอะไรโอ้โหโดนแชงว่ะนะครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็น ยิงยัดหน้าเลยโอ้ไม่โดนใครเลย <laughs> อนาถจริงๆโดนโอ้โหโดนโคโนเซนโซไอ้นั่นมันโอ้โหซันจิผมปวดใจว่ะหลบออกมานะครับผมความพลิ้วเนี่ยตัวนี้ต้องมีความพลิ้วนิดนึงนะจ๊ะโอเคแล้วก็ดึงเลยรออะไรวึบนี่ไม่มีทางโดนผมล็อกไอ้แฉงแล้วก็ยิงแม่งเลยนะครับผมโอเคอู้เด้งเลือดเด้งเลือดแฉงโดน2ตัวเลย <laughs> โดนนี่ไงแต่ว่ามันมีรถเดฟมันมีรถเดฟมันมีเดฟมันมีเดฟไม่ใช่รถเดฟโอเควิ่งเลย เรียบร้อยครับผมแฉงโดนไปที่เรียบร้อยแล้วก็ดึงไปโอเคแฉงฝั่งนู้นมันเป็นไรวะแฉงฝั่งนู้นมันแปลกๆนะครับผมมันไม่ยอมลุยกับผมมันเป็นการทงบนนะโอเคอุ้ยมันแห่มันแห่มันแห่หลบออกมามาเลยมาเลยไคโดมา นี่ไงธนูแห่งความรักโอ้ โดนไปเลยจะตีใคร จะฟาดใส่ใครทำผู้หญิงเหรอคะทำผู้หญิงเหรอคะไม่เป็นสุภาพบุรุษเลยนะคะไอ้แย้ไอ้แย้ทมินโอ้ไอ้แย้ทมินโดนนะครับผมโอเคโอ้ใครบิ๊กมัมบิ๊กมัมบิ๊กมัมใจเย็นครับบิ๊กมัมบิ๊กมัมทำให้ติดไฟหน่อยบิ๊กมัมเร็วๆจะเอาตัดเลือดออกบิ๊กมัมไม่ไงโดนเลยโอเคบิ๊กมัมขอ บิ๊กมัมบิ๊กมัมเอาตัดเลือดออกให้หน่อยบิ๊กมัมโอ้โหมันรู้เยอะมันไม่ยอมเอาตัดเลือดออกให้ผมนะเอาตายเลยอะไรวะ <laughs> โอ้คนไทยครับผม เกินไปว่ะเกินไปว่ะขออนุญาตใช้น้องอุ่นแล้วนะครับผมนะผมว่าคลิปนี้เราน่าจะจุใจกับโบอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอใช้แฟนจ๋านิดหนึ่งนะบางคนบอกว่าพี่ไม่ค่อยเล่นแฟนจ๋าเลยเดี๋ยวพี่ใน stream พี่ก็ไม่เล่นได้เลยแฟนจ๋ามาแล้วค่ะ ไอ้แฉง หลายทีแล้วขอทีว่ะโอเค อย่าทำน้องอุ่นนะคะมาแล้วน้องอุ่นน้องอุ่นจะไปไหนวะเนี่ย <laughs> น้องอุ่นไม่มีที่ไปเฮ้ยกินเยอะแล้วอ้วนนะเนี่ยโอเคบิ๊กมัมเป็นไรบิ๊กมัม <laughs> บิ๊กมัมติดไฟไม่ยอมดึงธงนะบิ๊กมัมเป็นไรวะ ลนบิ๊กมัมลนแล้วเจอแฟนจ๋าผมว่ารุนแรง โอ้ยลงมาโดนเฉยไอ้บ้า ไอ้บ้าโดนเฉยอะไรนี่ไงแปลงร่างเลยอุ่นไฮบริด อุ่นไฮบริดมาเองโอ้เยอะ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 โอเคอุ่นถึกอุ่นถึก น้องอุ่นโคตรถึกอ่ะถึกจัดเลย ถึกจัดโอ้โหแชงโดนไม่เป็นไรเลยครับ ผมโดนแชงผมไม่เป็นไรเลยอ่ะโคตรถึกเลยเอาไปไหนจ๊ะไอ้แย่ โอ้โหตายไปเลยนะครับผมโอเคระวังระวังน้องอุ่นน้องอุ่นมาแล้วค่ะไม่ไงเอาหัวมงชนแม่งเลย หลบดีหลบดีเอาไปเอาฮาคีให้มันเพื่อโอเคตีไปนะครับผมโอเคนะจบไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณจริงครับสุดท้ายก็มาเล่นน้องอุ่นนิดนึงนะเผื่อใครคิดถึงนะครับผมนะแฟนจ๋าที่น่ารักโอเคครับผมใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกด subscribe เยอะๆด้วยนะครับกดไลค์ด้วยนะไปแล้วครับผมอยากดูตัวไลค์คอมเมนต์มาเลยถ้าทำได้ทำทันทีครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ